ครั้งหนึ่ง กล่าวถึงกถาชายยากจนเหลือแต่แม่พ่อถึงแก่กรรมไปแล้ว ทุกวันตอนเช้าก็คว้ามีดคว้า ขวานออกจากบ้านไปหาผักผลไม้เพื่อมาเลี้ยงดูแม่ ก็เดินผ่านสระโบกกรณีเห็นดอกบัวแปดดอกชูช่อ งามสวัยก็จึงลงไปสู่สระเด็ดดอกบัวทั้งแปดนั้นขึ้นมาแล้ว ก็เหลือบเห็นพระมาลัยนั่งกระทำภัตกิจนึกว่าเป็นเทพเทวาจึงน้อมกายคารวะเข้าไปหาพระมาลัย และก็ถวายดอกบัวทั้งแปดดอกพร้อมกับตั้งความปรารถนาไว้ พระมาลัยก็บอกว่าดูก่อนกถาชายการตั้งความปรารถนาให้ได้ผลในชาตินี้ จะต้องประกอบด้วยสัมปทาสี่ประการ หนึ่งปัจจัยสัมปทาสิ่งของที่ได้มาต้องได้มาโดยชอบประกอบโดยธรรม วัตถุสัมปทาจะต้องถวายแด่พระอรหันต์เท่านั้น แล้วก็เจตนาสัมปทาจะต้องประกอบด้วยเจตนาสามประการสามดวง เจตนาดวงแรกมีความตั้งใจดวงที่สองมีความเต็มใจและดวงที่สามมีความอิ่มอกอิ่มใจในกองทาน และสมถะศีลคุณะในสมถะจำต้องถวายแด่พระอรหันต์ที่ออกจากสมาบัติในวันนั้น กถาชายก็จึงลากลับไปพระมาลัยก็มาดำริว่า สัตตมหาสถานเจ็ดแห่งเราก็ไปบูชามาแล้วตั้งแต่ที่ประสูติตรัสรู้นิพพานแสดงธรรมทำบุเทศอุเทศเจดีย์ก็ไปมาแล้ว ก็เหลือเพียงจุฬามณีเจดีย์แห่งเดียวนั้นยังมิได้ไป และก็วันนี้ก็เป็นวันปุณณ วัน15 ค่ำวันพระ เมื่อคิดว่าเราจะต้องไปกราบบูชาพระจุฬามณีเจดีย์ด้วยดอกไม้ดอกบัวทั้งแปดดอกของกถาชาย จึงนั่งเข้าฌานสมาบัติหายใจเข้าออกแป๊บเดียวก็ปรากฏกายยังพื้นจุฬามณีเจดีย์ เมื่อไปถึงก็เวียนประทักษิณขวาสามรอบนำดอกบัวทั้งแปดดอกนั้นเข้าไปบูชาพระจุฬามณีเจดีย์แล้วก็ถอยมานั่งณที่สมควรหนึ่งเพื่อรอเวลาจะได้เจรจาปราศัยกับพระอินทร์คือท้าวสักกะเทวราชสืบต่อไปก็มีณกาลบัดนี
ตถากาเลโสอมรินทรราชาณบัดนี้อาตมภาพจะได้รับในตำแหน่งแห่งที่ฉลองโอษฐ์สมเด็จอมรินทราธิราชมีหน้าที่ในการวิสัชนาตอบคำถามในส่วนของสวรรค์
้
ในการครั้งนั้นหลังจากสมเด็จอมรินทราธิราชได้พาเหล่าบริวารออกจากเวชยันตปราสาทมากระทำประทักษิณเวียนขวารอบพระจุฬามณีเจดีย์สถาน สายพระเนตรก็เหลือบไปประสบพบเจอพระมหาเถระรูปหนึ่งนั่งอยู่ณที่สมควรมีกิริยามารยาทน่าเลื่อมใส จึงเข้าไปถวายอภิวาทและมีพระราชดำรัสตรัสถามว่า ภันเต ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ พระคุณเจ้าขึ้นมาสู่เมืองสวรรค์นี้มีธุระประการใดเล่าพระคุณเจ้าข้า
มีเหตุสองประการ ประการหนึ่งก็มาบูชาพระจุฬามณีเจดีย์
ครับ
บูชาแล้ว ประการที่สองก็มีความประสงค์จะคุยกับพระองค์
อยากจะคุยกับพระอินทร์
ครับ
และก็อยากจะบูชาพระจุฬามณี
ครับ
พระคุณเจ้าเป็นใครชื่ออะไรล่ะพระคุณเจ้าข้า
ชื่อพระมาลัยมาจากชมพูทวีป
เป็นพระอรหันต์
ครับ
ขอเช็คหน่อยว่าเป็นพระอรหันต์จริงไหม
เช็คได้เลย
พระคุณเจ้าบอกว่าขึ้นมาบูชาพระจุฬามณีเจดีย์สถานเนี่ยอยากจะรู้ว่าที่พระคุณเจ้าขึ้นมาบูชานะข้างในใส่อะไรไว้พระคุณเจ้าค่ะ
ใส่อะไรไว้หนึ่งพระเกศธาตุของพระพุทธเจ้า สองพระเขี้ยวแก้วสี่เขี้ยวของพระองค์
สี่เลยเหรอ
เขี้ยวเดียว พระเขี้ยวแก้วมีสี่เขี้ยว
มีสี่เขี้ยว
ครับ
เขี้ยวที่หนึ่งอยู่ที่ไหนครับ
จุฬามณีเจดีย์
เอาอยู่บนนี้
ครับ
เขี้ยวที่สองล่ะ
ประเทศจีน
เขี้ยวที่สาม
ศรีลังกา
เขี้ยวที่สี่
นาคบาดาล
แล้วไปบูชามาหมดยังครับ
บูชาแห่งเดียวก็พอแล้ว
เอาล่ะพระคุณเจ้าค่ะพระคุณเจ้ามีธุระสงสัยประการใดในเรื่องของสวรรค์นิมนต์พระคุณเจ้า
ก็มีความสงสัยว่าทำไมพระอินทร์จึงหน้าตาเขียวล่ะครับ
ก็โดนองค์ถามเขี้ยวถามจริงไม่นัดกันก่อนเนี่ยเลย <laughs> พระอินทร์ปกติไม่เขียวพระคุณเจ้า
ไม่เขียว
ปกติก็ปกติธรรมดาเหมือนเทวดาทั่วไปขาวๆผ่องๆมีรัศมีผ่องใสนี่แหละ
สีเหมือนกัน
สีเหมือนกันแต่ว่าที่เขียวที่เขามาเขียนตามฝาผนังโบสถ์ตามวิหารก็เพราะว่าแสงจากอาวุธประจำกายของพระอินทร์
อ๋อพระองค์มีอาวุธประจำกาย
มีแสงอาทิตย์มากระทบแสงมันก็ส่งแสงมากระทบพระวรกายทำให้พระวรกายมีสีเขียว
เดี๋ยวพระองค์
ครับ
อาวุธมีชื่อว่าอะไรครับ
วชิระปราณี
นึกว่าอาก้านะ <laughs> วชิระปราณี
ครับ
อาวุธประจำกาย
ครับ
เวลาถูกแสงอาทิตย์
มีสีเขียว
ก็ มีแสงมาจับต้องพระองค์ ทำให้สีเขียวสีแดง
ครับ
หลากหลายสีตามแสง ใช่ไหมครับ
ครับ
เอ๊ะพระเอกครับ
ทำไมครับ
สังเกตดูเดี๋ยวนี้จะไปที่ไหนจะฟังเทศอะไรจะมีนางฟ้ามาฟังเทศมาก เทวดาก็จะน้อย
ครับ
และถ้าบุคคลเราอยากเกิดเป็นพระอินทร์บ้างจะทำอย่างไรนะครับ
โอ้นี่อยากเกิดเป็นพระอินทร์เลยเทวดาไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
อยากเกิดเป็นพระอินทร์เขาบอกว่าต้องสร้างวัด7วัด
สร้างวัด
ครับ
วัดแบบไหนนะครับ
วัดประบท7ประการ
วัดเป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติ7ประการ
ครับ
1
เลี้ยงดูบิดามารดาตลอดชีวิต
ครับ
อยู่ให้เลี้ยงกายถ้าตายแล้วก็ให้เลี้ยงวิญญาณ
อยู่ก็ไม่ลำบากตากก็ไม่ลำเค็ญ
เลี้ยงวิญญาณเป็นไหม
เป็น
ทำยังไงครับ
ทำบุญทักษิณาอุทิศไปให้
ถ้าเวลาตายแล้วเผาแล้วทำยังไง
ก็เขียนชื่อกระดูกกระดาษก็ทำบุญไปเถอะ
กินอย่างกระดาษ
บางสกุล กระดูกบดด้วยกระดาษ
ครับ นี่คืออยู่ให้เลี้ยงกายตายก็เลี้ยงวิญญาณทำบุญอุทิศให้ท่าน
ครับ
สองก็ประพฤติตนอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ในตระกูลตลอดชีวิตครับ
ประพฤติอ่อนน้อม
ใครที่อายุมากกว่าเรา
ได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมกับท่านนะ
ไอ้นั่นมันประจบ <laughs> มันไม่ใช่อ่อนน้อม
มาจบนะมาจบ
ครับ
นึกว่าอ่อนน้อมนะ
ครับอ่อนน้อมถ่อมตนคือใครที่มีอาวุโสกว่าเราที่อยู่ในบ้านของเราใช้นามสกุลเดียวกันอย่าไปลบหลู่บุญคุณท่าน
นับถือแบบลุงป้าน้าอา
ครับเวลาที่สามมีวาจานุ่มนวลสุภาพตลอดชีวิต
พูดจาอ่อนหวาน
ไม่พูดคำหยาบพูดจาเพราะ
บอกว่าหวานใดหรือเท่าเพียงวาจา
ๆครับ
หวานอื่นมิตรึงตราเทียมได้ คนพาลหางการใจสู้ยังอ่อนพยองให้ต่อถ้อยคำหวาน
ครับ
คือคำหวาน ก่อนชีวิต
ข้อ4มีวาจาไม่ส่อเสียดตลอดชีวิต
ไม่พูดยุยงตะแคงแย่ไม่ส่อเสียด
ไม่ให้แบ่งพรรคแบ่งพวก แบ่งพวกทำให้เสียรักแบ่งพรรคทำให้เสียสามัคคีแบ่งทั้งพวกแบ่งทั้งพรรคทำให้เสียทั้งรักเสียทั้งสามัคคี
ต้องมีสีเดียวกันคือสีมัคคา
นั่นก็คือ
สามัคคี
ข้อ5มีใจปรารถนาความตระหนี่ยินดีในการแจกทานตลอดชีวิต
ครับ
ข้อที่6มีวาจาสัตย์จริงตลอดชีวิต พูดอะไรไว้ก็ทำให้ได้จริงและข้อที่7อดความโกรธเสียได้
ข่มความโกรธ
ข่มความโกรธเสียได้
องค์อมรินทราธิราช
ทำไมล่ะครับ
พระองค์จะเสด็จไปไหนมักจะมีพาหนะ เป็นช้างเอราวัณใช่ไหมครับ
ครับ
ช้างเอราวัณนี่มีหัวกี่หัวล่ะครับ
33 หัว
มี33หัวกี่ขาล่ะครับ
33 หัว 4 ขา
ช้างหนึ่งตัวมี
ขา 4 ขา
และช้างสี่ขาล่ะ
มี3อะไรนะ
มั่วแล้วพูดแล้วช้างหนึ่งตัวมีสี่ขา
ครับ
ช้างสี่ขา
มีทั่วไป
มีทั่วไป เอ๊ะพระยาพระอินทร์ครับ
ทำไม
เมืองมนุษย์เขาบอกว่าองค์นเรศวรนี่ชอบไก่
นี่นอกเรื่องแล้ว
นอกเรื่องนะ
<laughs> ปกติมีแต่ช้างไม่มีไก่ด้วย
องค์นเรศวรนี่ชอบไก่เคยเอาไก่ไปตีกับเมืองแปรชนะบ้านมุชนะมา
แล้วทำยังไง
ไก่ไทยมีกี่ขาล่ะครับ
ไก่ไทยมี2 ขา
และไก่พม่ามีกี่ขาล่ะครับ
มันก็มี2 ขาสิ
เพชร
ทำไมอ่ะ
6ขา
มี6ได้ไง
อ้าวไก่มีกี่ขา
2 ขา
พระมีขา
4
พระนะ
อ๋อ พระมี2
ม่ามีขาม่ากี่ขาม่า
มา
กี่ขา
อาม่าเนี่ยนะ
อาม่าเนี่ย
อาม่าก็มี2
รวมว่าไก่พระม่ากี่ขา
โอ้โห
6ขา
อ่ะจะจำไว้นะ
ก็เมื่อกี้ถามเรื่องช้างเอราวัณที่เป็นหงส์
จะจำไว้ ไก่พระมาพระใช่ไหมพระ
ละไก่พม่าอาม่ามี2ขา
ครับ ไก่พระมา
ครับไก่ไทยมี2ขา
ครับ
ไก่พม่ามี6ขา
ครับ
รวมแล้วก็เป็น6ขา เอ๊ะพระอินทร์ครับ
เดี๋ยว
เขาบอกว่าพระอินทร์นี่หน้าตาดีผิวพรรณสวย
ครับ
แต่ว่าเจ้าชู้เหลือเกิน มีมเหสีเป็นเรือนแสน
ครับ
บางองค์ก็มี707 โกฏ แต่ว่าพระองค์มีกี่องค์ครับมเหสี
ยกไว้สี่
ยกไว้4องค์
ยกไว้สี่
1
สุธรรมา
ครับ
2สุจิตรา
ครับ
3สุนันทา และ4สุชาดาครับ
แล้ว5ล่ะ
เอาอีกแล้ว5ไหนล่ะ
สุชยาดาไปไหนอ่ะ ใครชาดานะสุชาดาสุชยาดา
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
เดี๋ยวสุสามารถเขาจะอาละวาดเอา
สามารถหวงไว้ก่อน
ครับ
นะชื่อชยาดาเหมือนสุชาดา
มีสี่แต่ละคนทำบุญทำกรรมไม่เหมือนกัน
อ้าวลองเล่าย่อๆที่ว่าทำกรรมอะไรไว้บุญอะไรไว้
เล่าย่อๆเอาย่อแค่ไหน
ครับ พอได้ใจความ5 นาที
แต่ก่อนเนี่ยพระอินทร์ก็เป็นมนุษย์ธรรมดาแต่เป็นมนุษย์ที่มีจิตอาสานามปรากฏว่ามะคะมานพ อยู่ที่บ้านอจลคาม แล้วก็ทำความดีโดยที่ไม่ใช่หน้าที่ เห็นทางเข้าหมู่บ้านมันรก ก็เลยเอาจอบไปถางให้เตียน พอเพื่อนๆเห็น 32 คนก็เลยมาช่วย รวมมัคคะมานพด้วยเป็น 33 คน ช่วยไปช่วยมาผู้ใหญ่บ้านที่มีหน้าที่โดยตรงเขาไม่ชอบใจ ก็เลยไปเพชรทูลเบื้องสูง กราบทูลไปกราบทูลมา ก็ถึงหูของพระราชา พระราชาก็ทรงมีพระกรรณดุจปุยนุ่น ว่าง่ายๆคือทรงพระหูเบา ก็เลยตรัสเรียกมัคคะมานพมาเข้าเฝ้า แล้วก็ลงโทษมัคคะมานพกับพวกไม่ถามอะไรเลย สั่งให้ช้างตกมันวิ่งไปเหยียบ ช้างมันก็วิ่งไปรอบหนึ่งมันก็หยุด พระราชาก็สงสัยว่าช้างมันจะกลัวคน ก็เลยมาเอามัคคะมานพกับเพื่อนทั้ง 32 รวมเป็น 33 ม้วนด้วยเสื่อรำแพน ม้วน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  แล้วก็ปล่อยช้างเข้าไปเหยียบ
อย่าม้วนยาวนะ
ทำไมล่ะครับ
<laughs> เห็นม้ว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 นยาว
มันไม่ได้ช้าตรงม้วนเสื่อนี่หรอก
ครับ
มันช้าตรงไอ้ไก่พม่านั่นแหละ มัคคะมานพ ถึงไหนแล้วเนี่ย
ม้วนเสื่อ
เอาม้วนเสื่อ ช้างมันวิ่งมารอบหนึ่งมันก็ไม่เหยียบ รอบที่สองก็ไม่เหยียบแม้จะม้วนเสื่อแล้วรอบที่สามก็ไม่เหยียบพระราชาก็เลยถามไปถามมาได้ความจริงมัคคะมานพเล่าความจริงว่าไม่ได้เป็นกบฏ แต่ว่าเป็นคนที่มีจิตอาสา พระราชาก็เลยสั่งปลดผู้ใหญ่บ้านตั้งมัคคะมานพเป็นผู้ใหญ่บ้านแทน แล้วมัคคะมานพก็เลยทำทางเข้าหมู่บ้านแล้วสร้างศาลาขึ้นมาหลังหนึ่งสร้างศาลาขึ้นมาหลังนางสุธรรมาเมียคนที่หนึ่งก็เลยคิดว่าอยากจะร่วมบุญกุศลด้วยไปนัดแนะกับนายช่างบอกถ้าเกิดมัคคะมานพจะทำบุญฉลองศาลาให้บอกว่าศาลายังไม่เสร็จนะ แล้วก็บอกนายช่างว่านายช่างบอกถ้าเกิดอย่างนั้นก็ทำช่อฟ้าสักตัวหนึ่งนางสุธรรมาก็เลยกว้านซื้อไม้จะมาทำช่อฟ้า เมื่อมัคคะมานพถามนายช่างนายช่างก็รับสินบนมาแล้วก็เลยบอกว่าศาลายังไม่เสร็จยังไม่สวยถึงเสร็จก็ไม่สวยถ้าเกิดจะให้สมบูรณ์แบบต้องได้ช่อฟ้ามาติดมัคคะมานพบอกว่าจะไปหาที่ไหนล่ะ นายช่างก็บอกว่าเดี๋ยวลองหาดูก่อนไปกว้านหาซื้อมาก็หาไม่ได้มัคคะมานพเองก็ไปหาไม่ได้สุดท้ายนายช่างบอกว่านู่นแหละไปเจอบ้านของเมียคนที่หนึ่งของท่านน่ะชื่อว่าสุธรรมามีไม้สามารถทำช่อฟ้าได้ มัคคะมานพก็เลยไปขอซื้อ นางสุธรรมาบอกว่าไม่ขายแต่ถ้าเกิดจะให้ถวายร่วมบุญกับพี่สลักชื่อช่อฟ้าว่าสุธรรมาล่ะฉันก็จะยอมให้ไม้อันนี้มัคคะมานพก็เลยยอมพอยอมไปคนที่หนึ่งไอ้คนที่สองก็ต้องยอมด้วยนางสุจิตราก็เลยขอสร้าง สวนนางสุนันทาก็ขอสร้างสระส่วนนางสุชาดาเห็นว่าพี่ๆทำแล้วตัวเองคงไม่ต้องทำกะว่าปะแป้งที่ผัวแล้วจะหอมถึงเมียสุดท้ายตายไป ทั้งหมดก็ไปเกิดมัคคะมานพไปเกิดเป็นพระอินทร์นางสุธรรมาสร้างช่อฟ้าก็ไปเกิดเป็นมเหสีนางสุจิตรากับนางสุนันทาก็ตามไปเป็นคนที่สองคนที่สามแต่นางสุชาดาไม่ได้ไปเกิดด้วย หลับหรือยังพระคุณเจ้า
ยังฟังอยู่
นางสุชาดาไม่ได้ไปเกิดด้วยไปถือกำเนิดเกิดเป็นนางนกกระยาง
อยู่ที่ไหน
อยู่ข้างวัดพระนอนอีกเหมือนกันนะ
อ๋อนกกระยาง
ครับมีอยู่ไหมตอนนี้หรือว่าถมคลองหมดแล้วสร้างศาลาหมดแล้ว
ไม่มีแล้ว ถมไปหมดแล้ว
ครับสุดท้ายแล้วพระอินทร์ก็เลยตามไปโปรดบอกว่านางสุชาดานางนกกระยางให้เธออยากไปเกิดด้วยไหมนางสุชาดาบอกอยากไปเกิดด้วยสิพี่พระอินทร์ก็เลยบอกว่าถ้างั้นจงรักษาศีลนางนกกระยางสุชาดาก็ตวาดแวดว่ารักษาศีลได้ไงล่ะพี่ฉันเป็นนกกระยางก็ต้องกินปลากินปลาก็ต้องฆ่าสัตว์
เอ๊ะเดี๋ยวเล่าเกินเรื่องมั้งพระนกกระยางพูดได้หรือไง
ทำไม ก็เขาคุยได้เขาสื่อสารกันได้
อ๋อคุยกันนะภาษานก
ไก่อาม่ายังมีเลยเมื่อกี้เนี่ย พระอินทร์ก็เลยไปบอกให้นางนกกระยางสุชาดาให้รักษาศีลโดยการที่ให้กินแต่ปลาตายอย่าไปกินปลาเป็นนางนกกระยางสุชาดาก็ร้องอ๋อถ้าอย่างนั้นแหละก็ทำได้4 วัน 5 วันมีปลาตายลอยน้ำมานางนกกระยางสุชาดาก็ดำรงชีวิตอยู่ได้วันที่7วันที่8วันที่9ไม่มีปลาตายลอยน้ำมาหิวเต็มทีแล้วพระอินทร์ก็เลยเห็นว่าสมควรแล้วจะไปลองใจก็เลยจำแลงแปลงกายเป็นปลาตายลอยน้ำมา นางนกกระยางสุชาดาก็อาจจะงอยปากงับปลาพระอินทร์ที่จำแลงแปลงกายมา ถ้าเกิดว่านางนกกระยางกระเดือกลงคอก็หมดกันพระอินทร์ แต่ว่านางนกกระยางเห็นว่าปลามันดิ้นกระดุกกระดิกอยู่ก็เลยปล่อยยอมตัวตายแต่ไม่ยอมให้ศีลขาดพอตายไปแล้วไปเกิดเป็นธิดาสูรไปเกิดเป็นธิดาช่างทองผูกพระอินทร์ก็ตามไปด้วยความรักข้ามภพข้ามชาติสุดท้ายแล้วก็มาเกิดเป็นมเหสีคนที่สี่นามปรากฏว่านางสุชาดานะพระคุณเจ้าค่ะ
ก็กลายเป็นล่ารักสุดขอบฟ้าไปเลยนะ
ครับทีนี้ญาติโยมคนไหนอยากเกิดเป็นมเหสีของพระอินทร์นี่ไม่ได้บอกบุญนะแต่บอกให้ฟังวัดมหาธาตุกุฏิอาตมาน่ะช่อฟ้ามันหล่นลงมาโยมคนไหนอยากเกิดเป็นมเหสีคนที่หนึ่งถามหลวงพ่อว่าเท่าไหร่ช่อฟ้านี้ฉันอยากเกิดเป็นมเหสีองค์ที่หนึ่งจับจองนะโยมนะยังไม่มีเจ้าภาพ
เดี๋ยวท่านให้เทศอย่างเดียวห้ามเรียอะไร
ทำไม ไม่ได้เรียอะไรบอกให้โยมฟัง
บอกเรื่องบอกเรียบเคียงบอกเรียบเคียง
บอกได้เฉพาะที่วัดมหาธาตุบอกวัดพระนอนไม่ได้เต็มแล้ว
คือการสร้างช่อฟ้าเป็นของสูง
ครับ
เอาละพระอินทร์
ทำไม
พระมาลัยก็ได้ไต่สวนทวนถามพูดจาปราศัยกับพระอินทร์ ก็ได้ใจความพอสมควร ในลำดับนั้นพระมาลัยก็นั่งรอเทพบุตรทั้งหลายจะได้มา บูชาพระจุฬามณีเจดีย์
ครับ
ก็มีเทพบุตรองค์ที่1 2 3 4 5จนถึงองค์ที่11ก็มา
ครับ
แล้วก็กลับไปองค์ที่12นั้นมีชื่อว่าอะไรให้พระคุณเจ้า พระครูวาทีได้ชี้แจงและสรุปจบพอได้ใจความ
พระคุณเจ้า จะให้เป็นเทวดาองค์นั้นอีก พญายมก็ให้เป็น พระอินทร์ก็ให้เป็น เทวดาก็ให้เป็น
ก็เป็น
มัน 3ตำแหน่งเลยนะ
ก็เจ้าถิ่นนะนิมนต์
หลังจากนั้นหลังจากที่พระอรหันตมาลัยเทวเถระเจ้าได้สนทนากับสมเด็จอมรินทราธิราชอยู่ก็มีความประสงค์จะสนทนากับเทวดาที่จะมาจุติตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่5ในภัทรกัปนี้นามปรากฏว่าสมเด็จพระศรีอริยเมตไตรก็เลยถามพระอินทร์ว่าเทวดาองค์นี้จะเสด็จไหมพระอินทร์ก็บอกว่าเทวดาองค์นี้บำเพ็ญบารมีอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตนามปรากฏว่าสันตุสิทธิเทพบุตรเดี๋ยวจะลงมาอยู่บูชาพระจุฬามณีเจดีย์สถาน เมื่อสันตุสิทธิเทพบุตรได้พาเหล่าบริวารจำนวน 120,000 องค์เป็นนางฟ้าทั้งนั้นลงมาบูชาพระจุฬามณีเจดีย์สถานเสร็จแล้วพระอินทร์ก็แนะนำให้กับพระอรหันต์มาลัยรู้จักว่านี่คือสันตุสิทธิเทพบุตรและแนะนำสันตุสิทธิเทพบุตรว่านี่คือพระอรหันต์มาจากโลกมนุษย์นามว่าอรหันตมาลัยเทวเถระเจ้าสันตุสิทธิเทพบุตรก็อภิวาทกราบไหว้ พระอรหันตมาลัยเทวเถระเจ้าพระอรหันตมาลัยเทวเถระเจ้าก็เลยถามคำถามที่เป็นตำนานตั้งแต่คาครั้งนั้นจวบจนกระทั่งถึงวันนี้ต่อหน้าพระอินทร์เป็นพยานว่า ชาวชมพูทวีปเขาทำบุญกันเขามีความปรารถนาอยากจะเกิดทันศาสนาของพระองค์อยากจะพบพระรูปพระโฉมของพระองค์และที่สำคัญอยากฟังธรรมะจากพระโอษฐ์ของพระองค์เขาตั้งจิตอธิษฐานกันว่าข้าวข้าขันนี้ขาวเหมือนดอกบัวยกขึ้นเหนือหัวตั้งใจจำนงตักบาตรพระสงฆ์ขอแรงอธิษฐานดังข้ากล่าวขานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารพบพระศรีอานในอนาคตการเบื้องหน้านู้นเทินทำอย่างไรจึงจะเกิดทันศาสนาของพระองค์สันตุสิทธิเทพบุตรตอบชัดเจนญาติโยมสันตุสิทธิเทพบุตรตอบว่า บุคคลใดก็ตามแต่อยากเกิดทันศาสนาของพระองค์อยากฟังธรรมะต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ประการที่หนึ่งให้รักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัดประการที่สองให้หาโอกาสฟังเทศมหาชาติ13 กัน 1,000 พระคาถาให้จบครบภายในวันเดียว ด้วยเหตุนี้ทางวัดมหาธาตุวรวิหารนำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชสุวรรณมุนีพร้อมกับคณะสงฆ์สามเณรกรรมการวัดและญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัทจึงจัดงานสืบสานประเพณีเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกขึ้นทุกปี เพื่อถือว่าเป็นการอนุเคราะห์สงเคราะห์ให้ญาติโยมที่ยังไม่มีโอกาสฟังเทศมหาชาติจบครบ13กันจะได้มีโอกาสฟังเทศมหาชาติจบครบ13กันอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่คือเกิดทันศาสนาของสมเด็จพระศรีอริยเมตไตรมันดีอย่างไรญาติโยมปกติแล้วเราอ่านพระคัมภีร์หรือว่าจินตนาการในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรก็บอกว่าจะมีแม่น้ำสองสายสายหนึ่งไหลขึ้นสายหนึ่งไหลลงมีต้นกัลปพฤกษ์นึกสิ่งใดถ้าเกิดเราเคยทำบุญไว้สิ่งนั้นก็ปรากฏ มีชายหนุ่มหญิงสาวอายุพอๆกันหน้าตาสวยหน้าตาดีถูกคนรักษาศีลห้าไม่ต้องมีรั้วไม่ต้องระแวงว่าออกไปทำงานนอกบ้านแล้วภรรยาจะมีชู้อย่างนี้เป็นเปลือกในศาสนาของสมเด็จพระศรีอริยเมตไตรแต่แก่นแท้จริงๆที่เราปรารถนาอยากจะไปถือกำเนิดเกิดในศาสนานั้นเพราะว่าเราเคยศึกษาพุทธประวัติเราเคยศึกษาว่าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมทีบรรลุธรรม 80,000 คนบรรลุธรรมที 120,000 คนเราอยากจะเกิดเป็น1ใน 80,000 อยากเกิดเป็น1ใน 120,000 คนนั้นฉะนั้นเราทั้งหลายทำบุญจึงตั้งความปรารถนาอยากเกิดทันศาสนาสมเด็จพระศรีอริยเมตไตรอยากฟังธรรมะจากพระโอษฐ์ของพระองค์เพื่อจะได้รู้ธรรมะตามที่พระพุทธองค์นั้นได้ทรงตรัสรู้นี่คือเหตุผลหลักดังนั้นในวันรุ่งพรุ่งนี้ญาติโยมที่มีสุขภาพดีญาติโยมที่มีกำลังใจดีญาติโยมที่มีกำลังศรัทธาดีก็ขอเจริญพรเชิญชวนญาติโยมมาฟังได้ตั้งแต่นะโมกันทศพรเริ่มเวลา 7 นาฬิกาตรงจวบจนกระทั่งนะโมกันสุดท้ายเริ่มประมาณ 1 ทุ่มโดยประมาณและญาติโยมก็ย่อมได้รับอานิสงส์ดังที่สันตุสิทธิเทพบุตรได้ตรัสบอกกับพระอรหันตมาลัยเทวะเถระเจ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่มีสมเด็จอมรินทราธิราชนั้นเป็นพยานในการบอกอานิสงส์นี้หลังจากที่สนทนากันสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยพระอรหันตมาลัยเทวะเถระเจ้าก็ลงมาจากเมืองสวรรค์บิณฑบาตที่บ้านกัมโพชคามและเทศนาสั่งสอนชาวชมพูทวีปตามที่ได้ไปสนทนากับพระยายมราชและได้สนทนากับพระอินทร์และพระ สันตุสิทธิเทพบุตรก็มีด้วยประการฉะนี้
ยังไม่จบยังไม่จบต่ออีกนิดหนึ่งพระองค์อินทราธิราช
ไก่พม่าไม่เอาแล้วนะ
เอ๊ะพระอินทร์ครับ
<laughs> ทำไมครับ
ก็มีปัญหาอีกข้อเดียวยังติดอยู่ในใจ
ครับ
ไม่ทราบว่าจะถามใครดีเห็นพระองค์นั้นมีสติปัญญามากก็ขอถามว่า
ครับ
เอ๊ะพระอินทร์ครับ
ทำไมครับ
พญายมก็เทศจบไปแล้ว
ครับ
นี้พยาบาลนะครับ
ทำไมล่ะครับ
คำว่าพยาบาลก่อนจะเป็นพยาบาลนั้นเป็นอะไรมาก่อนนะครับ
เป็นนักเรียนมาก่อน
นี่ก็ว่าตอบแบบกำปั้นทุบดินนะ
เอา
พี่ป้อมฝากให้ถาม
ทำไมอ่ะ
ก่อนจะเป็นพยาบาลต้องเป็นพญาตูมมาก่อนดอกไม้ต้องธูป และบาตร อะไร
เดี๋ยวนี่
ครับ
ปีหน้าไม่ต้องฝากถาม ตั้งอีกธรรมาสน์เนี่ยพระครูวิสิตขึ้นมาด้วย
เอาละ
ครับ
ญาติโยมทั้งหลาย ในเรื่องฎีกาพระมาลัยอาตมภาพทั้งสองรูปได้รวบรวมประมวลแสดงมาก็พอสมด้วยกาลสมัยเวลา เทศนาวสาเนอวสานกลายเป็นที่จบแห่งพระธรรมเทศนา พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพเทวานุภาพ และด้วยเดชเดชานุภาพแห่งองค์หลวงพ่อ สำริด หลวงพ่อเทวฤทธิ์ และหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์วัดมหาธาตุ จงดลบันดาลภิบาลปกป้องคุ้มครองป้องกันท่านสาธุทั้งหลาย ให้เป็นผู้แคล้วคลาด บำราบปลอดภัยห่างไกลจากสรรพทุกข์สรรพโศกไม่มีโรคไม่มีภัยหมดอันตรายทุกประการ เจริญงอกงามสมบูรณ์พูนผลด้วยพรชัยสี่ประการ ให้อายุยั่งยืนยิ่งนานผ่าน100 ปีการฝนวันนะมีผิวพรรณผ่องผุดดุจสาวสวรรค์นางฟ้าสุขะ มีความสุขกายสบายใจ พละร่างกายแข็งแรง ท่านทั้งหลายหวังลาภลาภไหลหลั่งได้ลาภดังเจตจำนงท่านทั้งหลายหวังยศเสริมศักดิ์ศรี ยศทวียิ่งยืนยงท่านทั้งหลายหวังคนสมประสงค์ปราสรรเสริญ ท่านทั้งหลายหวังสุข